รวมกิจกรรมแดนมังกร อุ้ยแก๊ก skin ฟรีมีเอฟเฟกต์เฮ้ยยังไม่เริ่มเอาแจกวันที่4เหรอ แน่นอนนะครับวันที่4นี้มีกิจกรรมแจก skin แก๊กฟรีนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับนะของฟรีมีเอฟเฟกต์นะครับนะ skin แก๊กตัวนี้และอีเวนต์เริ่มวันที่4นะครับนะตอนนี้ยังไม่เริ่มหรอกนะครับ <laughs> ไอ้กีนี่ใครเนี่ยอ๋อฟลอเรนติโน <laughs> ไม่ได้ดิโปรไฟล์ผมอ่ะตรงนี้ ตรงนี้เท่านั้น <laughs> ปกติผมไม่อยากเล่น rank นะฮะเครียดนะเราเล่นปกติกันดีกว่า อย่าโซอย่าโซปกติกันหมูเฮาอยากเล่น support อ่ะเป็นแก๊กนะแต่ผมไม่รู้จะไหวเปล่า support เป็นมิ่งนะเฮ้ย อะไรคุณหยิบอีกนิดมาทำไมครับเฮ้ย ดูไหมใครจะบ่า ทำไมหน้ามันขาวยังวะฮะโทษทีอะไฟมันอยู่ใกล้หน่อยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย โอ้
ด้วยกันได้แล้วจะเท่าบัฟฟ้า
เฮ้ยสุขใดเราจะเท่าฟ้าโอเคโอเค
พลังอำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
เฮ้ยจุดดอกไม้ไฟนี่ปุ๊บปังปุ๊บปังปุ๊บปัง เจี๊ยเจี๊ยเราเซอเราเซอเจี๊ยเจี๊ยนี่ภาษาไทย มันมาเลี้ยงงี้เลยเหรอ ตันสโลเอ้ยสวย แป๊ะแป๊ะแป๊ะเอ้ยแรงแรงไหมอ่ะ แรงไหมอ่ะนี่ อุ้ยคีปคีป
รวมตัว โจมตี
โอเค อุ้ย โอ้ย หยอกเล่นพี่มันน่ากินมากเลยนะเว้ยดูดิ โอ้ยเอาฟิกเอาเลยว่ะเฮ้ย อ้าวได้ด้วย สุกใดเล่าจะเท่าฟ้าแล้ว คลิปตรงนี้มันหายไปไหนวะ
พร้อมแล้ว นี่สำหรับ
อ้าวโดนดิอย่างเงี้ยไปไหน เฮ้ย ทิ้งของขวัญไอ้น้อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ย เป๊ะ
You have defeated an enemy.
เป๊ะ
พร้อมแล้ว
เป๊ะเป๊ะ Yes sir yes sir ไม่ทำไมมันเล่นง่ายอย่างวะหรือทีมดี
รวมตัว
จริงๆผมก็อยากไปแกงล่างนะแต่ไม่เป็นไรดีกว่าเกรงใจ
สวยอันตราย
อุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหนียังหมา
อีกยาวไกล
Your tower has been destroyed.
จุดพลุเลยดิ ค่อยตอดมัน <laughs> เออไม่กล้ามาดิ เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บโอ้ร้องร้อง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แป๊บ โอ้ยแรงแรง
ไม่พร้อม
ร้องไม่ดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
An enemy has been defeated.
รอดด้วยวะเฮ้ยรอดได้ไงเนี่ย โอ้โหไม่ได้เลยนะว่ะฝั่งนู้นมันไม่ได้สักตัวเลยที่จริงผมอยากตั้งชื่ออะไรวะเกลดคำด้วยไหมน่าตั้งนะ
ถอย ฉันรักโลกที่เปลี่ยน
Shut down.
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยมันยังโดนอีกเหรอวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลืมไปเราเป็นป่าเราต้องฟาร์ม
นี่สำหรับ
โห
Has been defeated.
ตัวอะไรตันน่ะโคตรเจ็บเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ทีเดียวไอ้น้อง
ยาวไกล
โอ้
You have defeated an enemy.
มันจะเอาผมให้ได้แล้วไงเนี่ย มันอยู่นู่นนะได้อยู่
ราตรีนี้อีกยาวไกล
เฮ้ย
นี่สำหรับเธอ
แปะเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวโดน
An enemy has been defeated.
บะแย่งบัฟ ผมว่าตาย เอ้ยไรได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสียงอะไรอะลิเลียน่าเหรอ สวยอันตรายนี่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ย เอ้ยหลบอ้าว
ได้เลย
อุ้ยมัน เฮ้ย แปะหน่อยอุ้ย
Enemy has been defeated.
ไม่ได้ไม่ได้ต้องโปก่อนต้องโปก่อน ไม่มีบัฟเอาไหมเพื่อน โอ้ย โอ้ยสุกได้เล่าจะเท่ามังกรตีตูดไปดีกว่า
An enemy has been defeated.
กลับดีกว่า อุ้ย อุ้ยตายเฮ้ยตาย
An ally has been defeated.
ศัตรูหายไปแล้ว ขอโทษด้วย
โหเมื่อกี้ช่วยไม่ทัน เฮ้ย
นี่สำหรับเธอ
อ้าว แรงอยู่นะ เฮ้ย มีคนมาหา โอ้
You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ร้องเลย <laughs> ร้องเลยเมื่อกี้โคตรเจ็บเลย
ฟลอเรนติโน
ไม่รู้ว่าเกิดทันเปล่าเพื่อนเอ้ยยังไงเฟอร์เรนเรากับเฟอร์เรนมัน เฟอร์เรนเราอยู่แล้วดิ
An enemy has been defeated.
ไม่ทำอะไรเลยเหรอยอมเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 
You have defeated an enemy.
ปั๊บ เอ้ยอ๋อตายเล
Has been defeated.
ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมาตรงกลางปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออจริงวะ
Your tower has been destroyed.
แรงอยู่นะ ได้เฟอร์เรนดัก ไปช่วยเฟอร์เรนดีกว่า
An enemy has been
แตก
ปัจจุบันและซึมซับมันไว้ชั่วนิรันดร
defeated.
กำลังไปช่วย
เฮ้ย ฝากของฝากอ้าว ไหนว่าอยากเห็นหน้ามันวะ
skill ultimate
เฮ้ย
ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
Skill ultimate
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่พร้อม
โอ้ยมันโดดมาทีเดียววะเนี่ย
Ultimate ยังไม่พร้อม
ตาย อุ้ย ร้องตายไหม ตาย
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ปั๊บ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  อุ้ย
พลังอำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้
เอาว่ะเอาว่ะเขาต้นไม้ของพ่อ
อย่างเป็นรูปธรรม
อุ้ย อุ้ยรอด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 
An enemy has been defeated.
แปะ <laughs> ตายเลย Let's go เฮ้ยเล่นป่าก็ไหวเหมือนกันนี่หว่าเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเงินเองเหรอแสดงว่า โอ้ ไม่ได้ MVP แต่อีนี้ก็เติมตลอดนะก็ดีอ่ะดู damage ดิโอ้อีนี้แรงกว่าป่าด้วยซ้ำโอ้ป่าโอ้ป่าเล่นอะไรเนี่ยแล้วที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับวันที่4นะครับกิจกรรม skin แกร็กแจกฟรีนะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับตัวนี้ อย่าพลาดนะคนดูตัวนี้แจกฟรีนะ ผมบังเนี่ยคิสนี่ที่แกแจกฟรีคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ RoV แล้วก็LAZLOนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า